รามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งโดยลำดับเนื้อหาบางตอนดังนี้เมื่อสมัยจักรวาลถูกแบ่งเป็นสามโลกอันได้แก่โลกบาดาลโลกมนุษย์และโลกสวรรค์ทั้งเป็นที่ตั้งแห่งเขาไกรลาสอันเป็นแกนกลางของจักรวาลและเป็นที่ประทับของพระอิศวรเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลกแต่ใครจะรู้ว่าเรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้มีจุดกำเนิดจากยักษ์ผู้ต่ำต้อยตนหนึ่งนามว่านนทกผู้คอยล้างเท้าเหล่าเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวร
ข้าชื่อนนทก งานประจำล้างเท้าเทวดา วันวันนั่งอยู่เชิงบันได เป็นแค่ยักษ์อัปลักษณ์ถูกเหยียบย่ำอยู่ร่ำไป
เสียงใครบ่น มีงานทำก็ทำไป บ่นทำไมได้ล้างเท้าเรานับเป็นวาสนาแล้วฮ่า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 
วันนี้ดวงเขารับกว่าวานอีก นี่เนี่ย
เอ วันก่อน เราก็ดึงไปตั้งหลายเส้น สงสัยผมจะหนาไปอ้ออีกสักหน่อยละกัน นี่แน่
ขอโทษแฟนทั้งหลายแล้วด้วย เจ็บไหม ไม่เป็นไรนะ
ไปถามมันทำไม
ใช่ไม่เจ็บหรอกนะทนมาตั้งหลายร้อยปีแล้ว
ไม่มีใช่หรือไม่ นี่แน่
ตลอดหลายร้อยปีที่เชิงบันไดเขาไกรลาสนนทกทำหน้าที่ล้างเท้าเทวดาด้วยความซื่อสัตย์แต่กลับถูกเทวดากลั่นแกล้งทั้งเขกหัวดึงเส้น ทกพูดจาล้อเลียนดูแคลนต่างๆนานาด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ วันหนึ่งนนทกจึงขึ้นไปบนเขาไกรลาสเพื่อเข้าเฝ้าขอความเห็นใจจากพระอิศวร
เป็นไงเป็นกันวันนี้
นนทก
เจ้าค่ะ
มีเรื่องร้อนใจอย่างนั้นหรือถึงมาด้วยตนเองอย่างนี้
คือเทวดารังแกเจ้าค่ะ
เทวดารังแกจะให้ข้าช่วยอย่างไร
ขอพระองค์เจ้าโปรดประทานนิ้วเพชรให้ข้าพระบาทชี้ใครก็ม้วยชีวิตเพื่อให้ใครๆได้ยำเกรงบ้างเถิด
นิ้วเพชรแค่ทำให้ผู้อื่นยำเกรงเท่านั้นใช่หรือไม่
เจ้าค่ะ
เห็นแก่เจ้านั้นรับใช้ข้ามาช้านานด้วยพรนี้เจ้าจะมีนิ้วเพชรให้ผู้อื่นได้ยำเกรง
ขอพระทัยเจ้าค่ะ
หากแต่ต้องระวังให้มากการใช้นิ้วเพชรทำร้ายผู้อื่นนั้นย่อมเป็นบาปติดตัวแม้เจ้าทำร้ายผู้ใดนิ้วเพชรนี้จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเจ้าเช่นเดียวกัน
ข้าพระบาทเข้าใจแล้วเจ้าค่ะถึงทีข้าบ้างล่ะเจ้าพวกเทวดาชั่ว
โอ้ยพอเถอะเทวดาไม่ได้ชอบกินกล้วยนะได้เวลาสนุกแล้วสิ
ผมมันไม่เหลือให้ถอนแล้ว ขีดหัวไปเลย
เอ ทำไมวันนี้ดูเฉยชาจริง คิดอะไรอยู่นะ คิดจะสู้หรือเปล่า
เรารีบขึ้นไปกันดีกว่า
จะรีบทำไมเจ้ารีบก็ไปก่อนเลย
ใช่ช้านิดช้าหน่อยจะเป็นไรไป
ขอเล่นกับยักษ์อัปลักษณ์นี้สักเดียว เรื่องสนุกเราต้องเก็บเป็นหลักฐาน แครอทอบชีส
ถามสิ
อัปลักษณ์สิ้นดี หงหรือฝูงกาชัดๆฮ่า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  ไปได้แล้ว
เดี๋ยวก่อน จะไปง่ายๆได้อย่างไร
ทำไม
ทำได้อย่างไร มาสิต้องใช่หัวของข้าเลยสิ ข้าจะเว้นท่านไว้สักองค์ไปเถอะ
เมื่อนนทกใช้นิ้วเพชรเข่นฆ่าเทวดาให้เกิดโกลาหลทั้งสวรรค์เดือดร้อนถึงพระอิศวรผู้ประทานนิ้วเพชรนั้นต้องรีบแก้ไข
อะไรนะ เจ้านนทกเที่ยวชี้นิ้วเข่นฆ่าเทวดาอย่างนั้นหรือ
เจ้าค่ะ
เจ้านี่ได้ของดีแล้วเหิมเกริมไปเชิญพระนารายณ์มา
เจ้าค่ะ
ข้าพระบาทพอทราบเรื่องจากเทวดาที่ไปเชิญมาบ้างแล้วจึงรีบมาเพราะเกรงจะไม่ทันการและขออาสาปราบเจ้านนทกนี้เองเจ้าค่ะ
แต่มันมีนิ้วเพชรนะ
ข้าพระบาทมีวิธีเมื่อเทวดาเข้าใกล้มาไม่ได้ก็ให้นางอัปสรไป
นางอัปสรที่ไหนกัน
ง่ายนิดเดียวเจ้าค่ะพระองค์ดู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพระนารายณ์ท่านทำอะไร
แปลงเป็นนางอัปสรเจ้าค่ะ
ก็ไม่นะท่านยังเหมือนเดิม
อ้าวสงสัยท่องคาถาผิดบทขออภัยข้าพระบาทลืมตัวเจ้าค่ะ
เอาดีๆชะตาสวรรค์อยู่ในมือท่านนะ
พระองค์เจ้าโปรดวางพระทัย
เอาใหม่เอาใหม่อืม โอม กายข้าจงแปลงเป็นนางอัปสรณบัดนี้
น่าจะได้แล้วนะ ท่านพี่
สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร เธอตราตรึงในฝัน ดังแสงจันทร์อันสดใส ห่างไกลยังเฝ้ารอ ใกล้กันฉันก็หวั่นไหว เลี้ยวมองจันทร์ต้องทำให้คิดถึงเธอ
น้องเรียกพี่
เจ้าค่ะ
มาจากค่ายไหนนี่แล้วชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่ออัปสรเจ้าค่ะ
น่ารักจริง พี่ชื่อนนทกนะ
เป็นยักษ์
ใช่ ไม่กลัว
ยักษ์หน้าหวานไม่น่ากลัวเลยสักนิด
แล้วน้องเป็นใครกันนี่
เป็นนางรำที่อยู่ประจำที่เขากายราช
นางรำ
เจ้าค่ะ
จำเป็นต้องสวยขนาดนี้เลย
ท่านพี่แล้วก็ ไหนๆก็พบกันแล้วอยากลองฟ้อนรำไหมเจ้าคะ
ได้เลยจ๊ะ
มาเถอะตั้งมืออย่างนี้นะ
เป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
เหมือน เหมือน
เหมือน
เหมือนเคยได้พบ ได้ เจอตั้งแต่ปางไหน อยากอยู่ใกล้ๆเธอจะได้ไหมขวัญใจของพี่ เธอนะคนดี ใจของพี่มอบไว้ ให้เธอ เธอทำให้พี่เพ้อ เธอทำให้พี่เพ้อ หลงรักเธอ ถ้าหากว่าใครมาพรากเธอไป จะเหมือนมีไฟตามหา ไม่ว่านรกหรือบนสวรรค์ จะใต้บาดาลหรือในโลกา ชั่วกับชั่วกันพลิกดินสู่ฟ้าพี่จะตามไปหา น้องยา จงเป็นของพี่ เธอ
ยังไม่จบ ยังไม่จบเจ้าค่ะ มีอีกท่าหนึ่ง นาคาม้วนหาง ทำอย่างนี้
โอ๊ย
นนทกใช้เผลอใช้นิ้วเพชรชี้ไปที่ขาของตนทำให้ขาหักทันทีและพระนารายณ์ก็คืนร่างเดิม
ผมไม่กล้าสู้กันซึ่งหน้าถึงได้จำแลงเป็นนางอัปสรมาหลอกข้า
หากไม่มีนิ้วเพชรเจ้ายังห่างไกลคำว่าคู่ต่อสู้นะ
ใช่สิข้านั้นมีเพียงสองมือไหนเลยจะสู้ท่านผู้มีสี่มือได้ หากข้ามีฤทธิ์มากย่อมชนะท่านได้แน่
หากเจ้าคิดว่าพลังและอำนาจสามารถเอาชนะผู้ครองธรรมได้เช่นนั้นให้ชาติหน้าเจ้าเกิดใหม่เป็นยักษ์สิบเศียรมีมือยี่สิบซ้ายขวาเหาะเหินเดินอากาศมีฤทธิ์เกรียงไกรและตัวเราจะเกิดเป็นมนุษย์สองแขน แล้วสู้กับเจ้าที่เป็นประจักษ์ทั้งสามโลก
เมื่อลมหายใจของนนทกหมดลงจิตของมันก็จุติเกิดบนโลกมนุษย์ทันทีนนทกกลับมาเกิดเป็นยักษ์นามว่าทศกัณฐ์ผู้เป็นใหญ่แห่งกรุงลงกามีสิบหน้ายี่สิบตายี่สิบมือซ้ายขวาอาวุธพร้อมสับฤทธิเดชเกรียงไกรฝ่ายพระนารายณ์อวตารมาเป็นมนุษย์นามว่าพระรามโอรสของท้าวทศรถกับนางเกาสุริยาเพื่อมาปราบทศกัณฐ์การสู้รบระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์กินเวลายาวนานถึงสิบสี่ปีหากแต่ผลการรบนั้นจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไป ทีมงานละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกขอจบการแสดงเพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้นักแสดงอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เทพลงมาจากสวรรค์นะคะสวยหล่อ คัดพิเศษจากระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะตัวแทนจากม ห้าทั้งหมดเลย นะคะรายนามผู้แสดงดังนี้นะคะนางสาวสุพิศราไข่มณีม ห้าทับสอง